ครับในช่วงที่ สอง ของ Sport Today ไปดูความเคลื่อนไหวกีฬาในบ้านเรากันต่อครับ ไปดูบทสรุปของฟุตบอลโตโยต้าลีกครับรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายครับปรากฏว่าศึกสายเลือดก็เป็นทางด้านบุรีรัมย์ พี เอ ครับเอาชนะจุดโทษทีมน้องอย่างบุรีรัมย์ เอฟ ซี ไปได้ครับ ฟุตบอลโตโยต้าลีกครับรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนัดตกค้างครับที่สนาม iMobile New Stadium บุรีรัมย์ พี เอ จ่าฝูงไทยพรีเมียร์ลีกครับโคจรมาพบกับบุรีรัมย์ เอฟ ซี จ่าฝูงฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งโดยเกมนี้วินฟริดเชฟเฟอร์กุนซือคนใหม่ทีมชาติไทยชาวเยอรมันนั้นก็มานั่งชมเกมอยู่ด้วยครับเกมนี้ทางด้านของบุรีรัมย์ เอฟ ซี ครับภายใต้การคุมทีมของโค้ชสะสมพบประเสริฐก็ขึ้นนำก่อนนาทีที่ ยี่สิบแปด จากการเข้าชาร์จบอลของสมปองสอเลดครับ แต่ว่าทีมปราสาทสายฟ้า พี เอ นั้นก็มาตีเสมอได้ครับนาทีที่ สี่สิบสาม จากลูกโหม่งของรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคครบ เก้าสิบ นาทีเสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง ต้องต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาทีแต่สุดท้ายก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับทำให้ต้องดวลจุดโทษตัดสินปรากฏว่าเป็นทีมพี่บุรีรัมย์ พี เอ ครับยิงแม่นกว่าเอาชนะไป ห้าต่อสาม ประตูรวมก็ชนะไป หกต่อสี่ ครับผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปพบกับทีมเชียงใหม่ เอฟ ซี ในวันที่ ห้า และ สิบสอง กรกฎาคมนี้ต่อไปครับส่วนความเคลื่อนไหวของสโมสรศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี ทีมอันดับ สิบสี่ ของตารางไทยพรีเมียร์ลีกครับล่าสุดก็มีการเปิดตัว สอง นักเตะใหม่ต่างชาติครับก็คือดูดูลุยส์เอดูอาโดศูนย์หน้าที่ย้ายมาจากบุรีรัมย์ พี เอ และอีกคนนึงก็คือจูเลียสอาชองครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปี อดีตทีมชาติกาหน้าชุดอายุ สิบเจ็ด ปีครับซึ่งกุนซือดุสิตเฉลิมแสนอดีตแบ็กซ้ายทีมชาติไทยครับก็แสดงความมั่นใจว่าการเซ็นสัญญาคว้า สอง นักเตะใหม่นั้นจะทำให้ทีมพัทยาซูซูกิ เอฟ ซี มีผลงานดีขึ้นและก็จะไม่ตกชั้นอย่างแน่นอนครับ ไปดูความเคลื่อนไหวของกุนซือคนใหม่ของทีมชาติไทยกันบ้างครับนั่นก็คือวินฟริดเชฟเฟอร์ครับกุนซือชาวเยอรมันก็มีการเซ็นสัญญากับทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการไปแล้วครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยวินฟริดเชฟเฟอร์วัย หกสิบเอ็ด ปีนั้นก็จะมีสุรชัยจตุรภัทรพงศ์ครับอดีตนักเตะทีมชาติไทยเป็นผู้ช่วยกุนซือด้วยแล้วก็รวมกับทีมงานของเขาชาวเยอรมันครับโดยเชฟเฟอร์นั้นก็บอกว่าได้ศึกษาข้อมูลจากฟีฟ่าครับ โดยมองว่าทีมชาติไทยนั้นมีแนวทางการพัฒนาฟุตบอลที่น่าจะดีขึ้นในอนาคตครับจึงตัดสินใจมาคุมทีมชาติไทยและก็หวังว่าจะพาทีมช้างศึกของไทยเรานั้นสามารถผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปี สองพันสิบสี่ ได้ครับหลังจากที่เคยสร้างผลงานพาทีมชาติแคเมรูนคว้าแชมป์ฟุตบอลแห่งชาติในทวีปแอฟริกามาแล้วครับโดยเชฟเฟอร์นั้นก็จะเรียกนักเตะ สามสิบห้า คนมารายงานตัวที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับและจะเริ่มเก็บตัวฝึกซ้อมในวันที่ เก้า กรกฎาคมโดยวางแผนอุ่นเครื่อง สาม นัดกับโอมาน บาเรน และก็คูเวตครับก่อนที่ทีมชาติไทยจะลงเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สอง พบกับปาเลสไตน์ในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบแปด กรกฎาคมต่อไปครับ ส่วนข่าวที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับวงการฟุตบอลครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาบริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัดครับซึ่งเป็น global partner ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแชมป์พรีเมียร์ลีกจากอังกฤษก็ได้จัดกิจกรรมสิงห์แมนยูไนเต็ดแชมเปี้ยนส์โทรฟี่ทัวร์ครับเพื่อฉลองสถิติแชมป์พรีเมียร์ลีก สิบเก้า สมัยโดยแมนยูนั้นก็นำริโอเฟอร์ดินานด์ครับอดีตกัปตันทีมชาติอังกฤษนั้นมาโชว์ตัวแล้วก็ร่วมฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยครับซึ่งทางด้านสิงห์นั้นก็มีการจัดทัวร์ถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกของแมนยูไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วครับ มาดู